ถ้านิยามว่าผมเป็นใครเนี่ยผมมองว่าผมเป็นนักวิชาการที่ไม่ได้อยู่กับตำรา เราพูดถึงคำว่านักวิชาการกับการเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่การเมืองควรจะมีเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่ในอดีตแล้วว่าเราทำอะไรเนี่ยเราเหมือนเหมือนขายฝันนโยบายต่างๆเราทำเนี่ยเราไม่ได้นึกถึงว่าผลกระทบมันจะเกิดขึ้นอะไรบ้าง สำหรับเขตประเวศสะพานสูงเนี่ยสิ่งที่ผมมาขอลงพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าผมทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการดูที่ดินการซื้อการขายที่ดิน แล้วก็เรื่องของสิ่งอย่างเงี้ยเราจะเจอผู้คน ว่าปัญหาของเขาคืออะไร การเปลี่ยนที่ดินให้เป็นทุนเรื่องนี้ก็สำคัญมากมันก็ตรงกับสิ่งที่ผมถนัดอยู่แล้วความเป็นมืออาชีพของผมสามารถทำนโยบายนี้เพื่อลงมือทำให้มันสำเร็จได้จริงเขามีที่ดินอยากให้ผมไปทำอะไรให้แต่ว่าปัญหาของที่ดินเขาเนี่ยบางทีเป็นที่ที่ดินตาบอดที่ดินที่ผังเมืองไม่สามารถให้ก่อสร้างอะไรได้บ้างแล้วก็เป็นที่ดินที่มีข้อพิพาทต่างๆถ้าเกิดผมปลดล็อกที่ดินเหล่านี้ได้เนี่ยผมไม่จำเป็นต้องขายที่ดินให้กับเขาแต่เขาสามารถขายที่ดินของเขาเองได้โดยที่เขาไม่ต้องพึ่งพาใครเนี่ยแหละคืออำนาจประชาชนที่อยู่ในมือตัวเองด้วยระบบที่มันรองรับและมันจะเป็น Impact ต่อเมืองต่อทุกที่ยิ่งในตัวเมืองยิ่งมีมากกว่านี้อีกแต่จุดนี้เป็นจุดที่ผมคิดว่าเป็นพื้นที่ชานเมืองที่เราพอทำได้เป็นพื้นที่ตัวอย่างเราก็เลยอยากมาเลือกพื้นที่ตัวนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าอะไรมันทำได้บ้างแล้วค่อยขยายออกไป สำหรับตัวอย่างการใช้ชุมชนขับเคลื่อนเมืองเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะมีตั้งคำถามว่ามันเป็นยังไงเวลาที่เรา เห็นไหมขยะขยะตามตอกซอกซอยเนี่ยรถใหญ่ๆรถขยะจะเข้าไม่ถึงเนี่ยแหละครับเราจะมีชุมชนอยู่ที่เขาเข้าถึงและชุมชนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขารักความสะอาดมันจะดีไหมถ้าเกิดไหนๆเขาก็ไปทำความสะอาดให้อยู่แล้วเราก็เติมเงินลงไปให้เขาให้เขาได้มีรายได้จากการทำพื้นที่ของเขาเนี่ยให้สะอาดและเขามีรายได้ด้วยและมองภาพใหญ่ขึ้นมานะครับถ้าชุมชนทั่วกรุงเทพทำแบบนั้นเนี่ยแล้วเรามีเงินเติมให้เขาได้เนี่ยกรุงเทพจะสะอาดมากกว่านี้อีกและอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเรื่องของความปลอดภัยชุมชนเนี่ยจะมองเรื่องของความปลอดภัยชุมชนและความปลอดภัยของรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราใช้คนในชุมชนที่เขาเขาอาสาสมัครมาดูแลความปลอดภัยในชุมชนของเขาและชุมชนข้างเคียงได้เนี่ยทั่วเมืองจะปลอดภัยมากกว่ากล้องวงจรปิดซะอีกอีกเรื่องนึงที่สำคัญชุมชนทุกชุมชนมีอาหารการกินที่เป็นลักษณะและเป็นวัฒนธรรมของเขาถ้าเราใช้อาหารวัฒนธรรมของเขาเนี่ยแลกเปลี่ยนอยู่ในกรุงเทพและโปรโมทให้เขาสามารถพัฒนาสินค้าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาได้เห็นภาพไหมว่าชุมชนทั่วกรุงเทพสามารถขับเคลื่อนเมืองขับเคลื่อนประเทศได้แค่ไหนเห็นภาพแค่นี้เรารู้แล้วว่าเมืองจะเติบโตไปได้แค่ไหนชุมชนจะยั่งยืนเมืองก็เติบโตอย่างยั่งยืนเช่นกันครับ ท้ายนี้ผมขอฝากดรวรวุฒิ ลีลาภาศักดิ์พรรคโอกาสใหม่เบอร์ สี่สิบสี่ เขต ยี่สิบเอ็ด เบอร์ สอง เข้าคูหากาเบอร์ สอง วรวุฒิ ลีลานภาศักดิ์เบอร์ สอง ครับ